ก็ทำแบบนี้ได้ไหม
ไหว้สวยๆลูกเอาใหม่ลูกธนกิจ อืม จอมขยับมานิดนึงครับ หนุ่มนั่งดีๆค่ะหนุ่ม
แต่เราไม่สอนนะ มันเป็น
ไม่ค่ะไม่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 อืม
มันเป็นครูก็ซื้อเราให้น้องตัง
จอมไหว้ใหม่สิลูกเอามือไว้ที่ไหนจอมยกมือไปไว้ที่อกลูกเอามือไว้บนอกเออ
นี่ ไป ครูก็กบกระโดดลงน้ำใช่
หนุ่มเก็บขาให้ดีครับ
ถ้ามาใหญ่เล่นน้ำ ลงแล้ว
หนุ่มทำไมไม่เก็บขาแล้วลูก
น่าจะจบแล้วคุณครู นกเพื่อน มาอีกครั้งหนึ่งครูอ้อ ครูอ้อ
อ่า
หนูขออีกหน่อย ครูมีไฟด้วย
แมทธิวขาหนูอะลูก
อ่ะกินไปเข้ามาเลยเหรอ
ไหว้ด้วยครับ ส่งให้เขาแล้วลูก
ครูจะจบแล้วครูอ้อม ภาษาขอให้ภาษาครูเองนะ
ลีโอไหว้ด้วยครับ
ครูมันจะจบแล้ว
ไม่เอาลูกพอเพียงลูก
จบ จบ
ส่งไปลูกส่งไป
เอา
โอ้โอ้ทำดีๆลูกค่อยๆใจเย็นๆลูก น้องต่างๆส่งให้เพื่อนสิลูก
น้องต้องรังใจ อยากเล่นน้ำ จบแล้ว เอาใหม่จริงแหละ
สุนิสาน้องฟ้าใหม่ใหม่หันหน้ากลับไปลูก ให้สุนิสาส่งใหม่ค่ะ
ไม่สะสม
สุนิสาส่งไปให้เขาลูก แล้วก็ไหว้ลูก
มันมีปลา
นั่งดีๆค่ะ
มีน้ำตกปลาด้วยใช่ โอ้โหมันมีน้ำตกปลาด้วย